สวัสดีครับ ผมนายสิทธิชัยต้นส้มครูโรงเรียนบ้านเกาะสุด มานำเสนอสื่อการสอน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ ดร.อาภรณ์อ่อนคง ผู้อำนวยการโรงเรียนหัวไทรเรือนประชาบาล นางสาวเนตรอาทัย สังสุนี ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ สำนักงานเขตประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 3 นายอุดร นาควานิช ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหัวไทร นายทัศธร สงอุปการ ครูชำนาญการ โรงเรียนหัวไทรเรือนประชาบาล นางชลิตา นิ่มทอง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนหัวไทรบำรุงราษฎร์ นางสาวกัจจวรรณทองนุ่น ครูชำนาญการ โรงเรียนพิบูลสงคราม นางสาวสาวิตรี รักหนู เจ้าหน้าที่โครงการ มูลนิธิสุภานิมิตแห่งประเทศไทย สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับเราจะมาเรียนบทเรียนออนไลน์ เรื่องมาตราตัวสะกดแม่กน ก่อนอื่นก็ครูก็มีเพลงมาตราตัวสะกดแม่กนเพราะๆนะครับมาฝากให้กับนักเรียนพร้อมเลยยังครับ โอเคไปกันเลยมาตราตัวสะกดแม่กนหนูอย่าสับสนหกตัวนั่นไงลอลิงลอเรือพายไปยอหญิงก็ใช่นอหนูจุลานอเนนตามมาอีกคนหนูจาอย่าบ่นจำไว้เถิดนาคนผ่านปลาวานมารดาเชี่ยวชาญนักหนากันคูณนี่เอ่ยลันลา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 ขยับหน่อยขยับหน่อยขยับหน่อยโยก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 มาตราตัวสะกดแม่กนหนูอย่าสับสนหกตัวนั่นไงลอลิงลอเรือไปไปยอหญิงก็ใช่นอหนูจุลานอเนนตามมาอีกคนหนูจ๋าอย่าบ่นจำไว้เถิดนาคนผ่านปลาวานมารดาเชี่ยวชาญนักหนาการคูณนี่เอ่ยลันลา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  ปรบมือ ก่อนก็สู่บทเรียนนะครับครูก็มีปริศนาคำทายและก็ครูมีของรางวัลมาด้วยวันนี้พร้อมกับ มอบให้กับนักเรียนที่ตอบถูกนะครับของรางวัลเยอะแยะไปหมดตอนนี้นะครับเต็มกระเป๋าไปหมดแล้ว ปริศนาคำทายข้อที่1นะครับอาชีพอะไรเอ่ยให้การดูแลทั้งเด็กคนแก่ เมื่อยามเจ็บป่วยนะครับอาชีพอะไรนะติ๊กตอกติ๊กตอก หมดเวลา เฉลยนะครับพยาอะไรครับพยาบาล ข้อที่2ฟังให้ดีนะครับปริศนาข้อที่2นะครับ ฉันคืออะไรเอ่ยใช้มอบให้กัน ในวันสำคัญ รู้ไหม ทายมานะครับใช้มาตราแม่กนนะครับคำที่เราทายแม่กนแม่กน นะครับเฉลยคำว่า ของขวัญนะครับ ปริศนาข้อต่อไป อะไรเอ่ยกลมกลมแบนแบน ใช้แทนธนบัตร หมดเวลาเฉลยนะครับ เหรียญ ลำดับต่อไปนะครับก็เข้าสู่บทเรียนในมาตราแม่กน แม่กนนะครับก็คือคำที่สะกดด้วย อะไรครับนอหนูนั้นสะกดตรงตาม มาตรานะครับอย่างเช่นคำว่าทุเรียนแจกันเขียนอ่านสะพานอะหุ่นเวียนเทียนการบ้าน ตู้เย็น ดำเนิน นะครับต่อไปทีนี้ นอกจากนอหนูแล้วคำที่เป็นตัวสะกดนะครับจะอ่านออกเสียงนอหนูก็มีลอลิงรอเรือ ยอผู้หญิงนอเนนลอจุฬานะครับถ้าเป็นตัวสะกดแล้วจะอ่านออกเสียงเป็นตัวนอหนูอย่างเช่นคำว่าข้าวสารนะครับคำว่าข้าวสารสารใช้รอเรือแต่ว่าเราสะกดว่าสออานอสารบุญคุณทหารคูณหารผลไม้ วันเพ็ญโบราณกุญแจและก็ปลาวาฬนะครับต่อไปลำดับต่อไปก็มาฝึกอ่านคำต่อไปนี้พร้อมๆกันนะครับ1บ้านแหวน มังกร นะครับนักเรียนอ่านด้วยนะครับเหรียญเอาคูณ คำว่าวาน นะครับ ต่อไปคำต่อไปจราจร คำต่อไปทหาร คำต่อไปนะครับพยาบาล คำต่อไปนะครับอาหาร ต่อไปนะครับเรามาฝึกอ่านจากแถบประโยคนะครับลำดับต่อไปนะครับ อย่างเช่นคำว่าประโยคต่อไปนะครับประโยคว่าแม่ไปธนาคารเพื่อถอนเงินครูถามว่าคำใดที่เป็นสะกดด้วยแม่กนก็มีคำว่า ธนาคารกับคำว่าถอนเงินนะครับเอานะครับ ประโยคต่อไปลำดับต่อไปก็คือพี่เขียนจดหมายถึงเพื่อน ตัวที่คำที่สะกดด้วยแม่กนคำว่า เขียนและก็คำว่าเพื่อน ประโยคต่อไปผลไม้ที่ฉันชอบกินคือ องุ่นกับลิ้นจี่ มาดูว่าคำว่าผลไม้คำว่าฉันคำว่ากินคำว่าองุ่นคำว่าลิ้นนะครับนี่คือคำที่สะกดด้วยแม่กนนะครับต่อไปนั้นก็มาเกี่ยวกับเรื่องของแบบฝึกหัด พร้อมหรือยังครับแบบฝึกหัดนะครับ หลังจากที่เราได้ฝึกเรียนในมาตราแม่กนนะครับก็มาเป็นแบบฝึกทักษะที่1นะครับในเรื่องของการอ่าน คำแม่กนนะครับดูคำชี้แจงชี้ไปด้วยครับคำชี้แจงให้นักเรียนอ่านออกเสียงคำในมาตราตัวสะกดแม่กนให้ถูกต้องนะครับมีด้วยกัน10คำ ต่อไปในแบบฝึกทักษะที่2นะครับชวนกันเขียนคำจากที่เราเรียนมาเมื่อตะกี้นะครับคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนเขียนคำในมาตราสะกดแม่กนในช่องว่างให้ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นแบบฝึกทักษะที่3เรียงคำให้เป็น เรียงคำเรียงให้เป็นคำนะครับคำชี้แจงคือให้นักเรียนเรียงพยัญชนะและสระต่อไปนี้ให้เป็นคำที่ถูกต้องมีด้วยกัน10ข้อ นะครับนำแบบฝึกต่อไปครับแบบฝึกทักษะที่4รู้จักความหมาย นะครับมาดูคำชี้แจงให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างนะครับให้ตรงกับความหมายลำดับต่อไปเป็นแบบฝึก ทักษะที่5โยงเส้นจับคู่ในมาตราแม่กนคำชี้แจงให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ให้เป็นคำที่มีความหมายให้ถูกต้อง ยกตัวอย่างนะครับคำว่าบุญทางด้านซ้ายมือกับคำว่าคุณนะครับมารวมกันคำว่าเป็นคำว่าบุญคุณ สุดท้ายนี้นะครับก็ทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับเพื่อทำความรู้ความเข้าใจจาก ในมาตราแม่กนที่เรามาเรียนมาในชั่วโมงที่ผ่านมานะครับคำชี้แจงก็คือให้นักเรียนกากบาทนะครับ ข้อที่ถูกต้องที่สุด เพียง1ข้อนะครับ สรุปบทเรียนนะครับในมาตราแม่กนในวันนี้นะครับแม่กนสะกดด้วยตัว นอหนูนะครับเป็นตัวสะกดนะครับนอกจากนอหนูที่เป็นตัวสะกดแล้วที่อ่านออกเสียงนอหนูนะครับก็มีรอเรือลอลิงนะครับรอจุฬาแล้วก็นอเนนยอผู้หญิงนะครับ สุดท้ายนี้นะครับนักเรียนก็ได้กลับไปทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องมาตราแม่กนนะครับ นะครับบ๊ายบาย จบแค่นี้นะครับ